หมอดินอาสาเปรียบเสมือนตัวแทนของภาครัฐ เป็นสื่อกลางของกรมพัฒนาที่ดิน ที่จะนำความรู้ความสามารถที่ทางภาครัฐส่งเสริม คิดค้นและสนับสนุน พร้อมทั้งวิทยาการใหม่ๆ ถ่ายทอดไปสู่เกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งตนรับหน้าที่ดูแลและรวบรวมปัญหา ข้อเสนอแนะ หรือสิ่งที่เกษตรกรต้องเสนอต่อกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อทำงานร่วมกันต่อไป ลุงพูนกันหรักษ์หมอดินอาสาประจำตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นหมอดินที่อุทิศตน ทุ่มเทกายใจ เรียนรู้เรื่องการพัฒนาที่ดิน เพื่อนำมาใช้ในแปลงเกษตรของตนเอง ซึ่งส่วนหนึ่งก็มีความสนใจในเรื่องของการทำการเกษตรแบบผสมผสาน เนื่องจากลุงพูนมีในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นต้นแบบในการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ การใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ และมีสติจึงขอน้อมนำหลักการที่พ่อหลวงให้มาใช้ในการดำรงชีวิตเรื่อยมา
แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้ สิบ่ทันมีหยังดอก มันก็เป็นป่ารกร้าง พอผมได้มาเป็นหมอดินแล้ว ผมมีความรู้จากกรมพัฒนาที่ดินที่มาซอยแนะนำการเฮ็ดการทำการอยู่การกินของได้มาจากของนายหลวงเป็นทฤษฎีใหม่สอนว่าให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินที่มีอยู่มีกินผมก็มาปฏิบัติโตพร้อมทั้งกรมพัฒนาที่ดินเพิ่นนี่ใส่ผมแต่ละปี เพิ่นก็มีโครงการไปศึกษาเอาไปอบรมไปศึกษาเรียนรู้หลายแห่งแต่ผมเป็นมาเส้นเขาหินซ้อนเพิ่นก็พาผมไปก็ได้ไปภูพานผมก็ได้ไป ไปหูไปเห็น สิ่งที่ดีๆที่นายหลวงเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้ ก็ได้นำมาปรับใส่ในพื้นที่ของผม
นอกจากนี้ลุงพูนยังได้เผยแพร่ความรู้ด้านการพัฒนาดินแบบง่ายๆ ให้กับลูกหลานเกษตรกร เข้ามาฝึกการพัฒนาดินรูปแบบต่างๆ ของกรมพัฒนาที่ดินที่ง่ายและสนุกสนาน ทำให้เด็กๆ ใช้เวลาว่างจากการเรียนให้เป็นประโยชน์ ถือว่าเป็นการฝึกเด็กรุ่นใหม่ให้รักดิน รักเกษตร อาชีพที่จะทำให้เรามีชีวิตที่มั่นคง
พอผมได้มาตรงนี้ผมก็ได้มาเฮ็ดขึ้นมาให้มีอยู่มีกิน ตามที่เจ้าหน้าที่เพิ่นแนะนำทั้งกรมพัฒนาที่ดินเพิ่นนั่นแนะนำหนึ่งให้ทำอยู่ทำกินทำการเกษตรเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเป็นลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เช่นว่าทำการเกษตรปลูกพืชปลูกผักทำไร่นาสวนผสมนี่ใส่สารซูเปอร์พอด2พอด1ที่กรมพัฒนาที่ดินนี่เพิ่นแนะนำให้มาเฮ็ดมาทำเอาของจากหัวจากสวนมาเฮ็ดมาทำเองแต่ก่อนก็ใส่ปุ๋ยเคมีแต่พ่อนี่เขามากก็คอยลดมาลดมาก็ถึงปัจจุบันนี่ก็เลิกใส่เลยครับ
ทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ครับ ช่วยกันปลูกหญ้าแฝกด้วยครับ
มาช่วยกันทำ
ทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ด้วยครับ เพื่อบำรุงดิน ผลผลิตก็จะเติบโตใหญ่ขึ้นครับ
เราก็สามารถปลูกผักช่วยกันเก็บไปกินที่บ้านได้ค่ะ ความรู้ที่เราได้มาเรียนที่นี่ เราก็สามารถไปบอกพ่อกับแม่และก็เพื่อนๆได้ค่ะ
จากแรงบันดาลใจในการทำเกษตรที่ยิ่งใหญ่จากพ่อหลวง ทำให้ในวันนี้ลุงพูนมีชีวิตที่มั่นคง มีอาหารที่ดีกิน อยู่อย่างมีความสุขจากสิ่งที่ทำ พอมี พอเพียงและภูมิใจที่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ความรู้ที่พ่อให้ จนมาวันนี้ลุงพูนเป็นที่นับถือ และได้กลายเป็นต้นแบบของใครอีกหลายคน
สร้างชีวิตใหม่ดีขึ้นหลายมีอยากมีกินนะครับ ปลอดสารพิษพร้อมนะครับ ผมขอบคุณนายหลวงที่ มีความ ยินดีต่อ ราษฎรอยากให้ราษฎรมีอยู่มีกิน ด้วยกำลังใจ ด้วยดีใจภูมิใจที่เพิ่นสอนนะครับ ผมหวังว่าผมสิปฏิบัติตามเพิ่นอยู่ตลอด เพื่อว่าสิขยายเอาความรู้ตัวนี้ไปขยายสู่ชุมชน